สวัสดีค่ะ วันนี้หนูบัสซี่จะพาคุณมารู้จัก Youpik โฉมใหม่ ที่เราจะเอาใจสายช็อป คอมปังสายแชร์ เปย์หนักสายชวน มีอะไรใหม่บ้าง มาดูกันเลย ตอนนี้เราได้จับมือกับ Lazada เหมือนยกทั้งแอปมาอยู่ที่ Youpik เก๋สุดๆ กับสินค้า ห้า ล้านกว่ารายการ จัดส่งเร็ว รับประกันสินค้า เจ็ด วัน อยากช็อปอยากแชร์กันแล้วใช่ไหม มาเริ่มกันเลยกับ สาม สาย สายช็อป สายแชร์ สายชวน สำหรับสายช็อป เพียงลงทะเบียนกับ Youpik สถานะคุณก็จะเป็นเลเวลศูนย์พร้อมรับสิทธิประโยชน์ cashback ทุกรายการสินค้า ไม่ว่าจะช็อปหรือจ่ายบิล เมื่อช็อปชิ้นแรกไม่เพียงได้ cashback สถานะคุณจะปรับเป็นเลเวลหนึ่งทันที สิทธิประโยชน์เลเวลหนึ่งไม่ว่าจะช็อปหรือแชร์ จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาได้ถึง เจ็ด วัน และระยะเวลาของคุณจะมากขึ้นกับทุกๆการช็อปสินค้า ยี่สิบ บาท ได้เพิ่ม หนึ่ง วัน เช่น คุณซื้อสินค้าราคาครบ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้รับวันเพิ่ม ห้า วัน หรือเพียงเช็คอินในแอปก็ได้จำนวนวันเพิ่มเติม ไปที่ปุ่มเช็คอิน กดเช็คอินทุกๆวัน เมื่อครบ เจ็ด วัน จะได้จำนวนวันเพิ่มเติมไปเลย ห้า วัน หรือแค่ชวนเพื่อน หนึ่ง คน ได้เพิ่มจุกๆไปเลยถึง สิบห้า วัน ถ้าคุณชวนเพื่อนครบ สิบ คน ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือ ห้า เดือนเลยทีเดียว สำหรับสายชวน เรามี สาม ภารกิจที่คุณต้องพิชิตเพื่อขึ้นเป็นเลเวลสอง ภารกิจแรก ชวนเพื่อนมาดาวน์โหลดแอป ภายใต้โค้ดของคุณให้ครบ สิบห้า คน ภารกิจที่ สอง เพื่อนๆที่คุณชวน ชวนเพื่อนมาเพิ่มอีกให้ครบ แปดสิบห้า คน ภารกิจที่ สาม คุณมีค่าคอมครบ ห้าร้อย บาท จากการช็อปหรือแชร์ เมื่อทำสำเร็จครบทั้งหมด สาม ภารกิจ คุณจะได้เป็นเลเวลสองทันที สิทธิประโยชน์ที่ได้คือ ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆการช็อปหรือแชร์จากเพื่อนที่คุณชวน ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเพื่อนของคุณได้เลื่อนขั้นเป็นเลเวลสองเช่นเดียวกับคุณ คุณจะได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาทต่อคนเลยทีเดียว ถ้าคุณอยากเลื่อนเป็นเลเวลสาม คุณมีภารกิจ สอง ข้อ ภารกิจแรก มีเพื่อนครบ ห้าร้อย คน จากการชวนของคุณหรือเพื่อนคุณ ภารกิจที่ สอง สะสมค่าคอมมิชชั่นให้ครบ แปดร้อย บาท จากการช็อปหรือแชร์ เมื่อทำสำเร็จครบทั้งหมด สอง ภารกิจ คุณจะได้เป็นเลเวลสาม ทันที มากไปกว่านั้น เมื่อเพื่อนของคุณได้เลื่อนขั้นเป็นเลเวลสาม เหมือนกับคุณ คุณจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทต่อคนเลยทีเดียว มาต่อกันสำหรับสายแชร์ สายแชร์สำหรับเลเวลศูนย์ถึงเลเวลสาม วิธีง่ายๆในการแชร์ให้ได้ค่าคอม เลือกสินค้านำสินค้าลงไปแชร์ใน Marketplace ลูกค้ากดสั่งซื้อ รับค่าคอมสูงสุด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าเช็คค่าคอมกันยังไง มาดูกันเลย วิธีเช็คค่าคอมและรับเงิน สามารถเช็คค่าคอมได้ตั้งแต่หน้าแรกที่เปิดแอปเลย และคุณจะได้รับเงินจาก Youpik Application ผ่านบัญชีที่คุณผูกไว้ทุกๆวันศุกร์จากยอดสะสมของวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามารถเช็คจำนวนเพื่อนที่เราชวนได้ที่เมนู บัญชีข้างล่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเพื่อนทั้งหมด จำนวนเพื่อนที่เราชวน หรือจำนวนเพื่อนที่เพื่อนชวน พิเศษไปกว่านั้น Youpik ได้จัดโปรโมชั่นมากมายเอาใจ Youpiker ทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นดีลเด็ดลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ High Commission สูงสุด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Youpik Mo Commission สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว Youpik โฉมใหม่ ยิ่งช็อป ยิ่งแชร์ ยิ่งชวน ยิ่งได้ โหลดเลย